จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดทางภาคตะวันออกที่มีฝนตกชุกเป็นประจำทุกปี แต่ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในช่วงฤดูฝนจะไหลออกสู่ทะเลไม่สามารถกักเก็บได้ เนื่องจากแหล่งกักเก็บน้ำมีไม่เพียงพอ จึงเป็นปัญหาซ้ำซากยาวนาน โดยเฉพาะผู้ประกอบการอาชีพทางการเกษตร ที่ต้องใช้น้ำเพื่อการบำรุงผลผลิต ขณะที่หน้าฝน ปริมาณฝนที่ตกลงมากลับส่งผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่ม ทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่ง และน้ำท่วมฉับพลัน สร้างความเสียหายแก่ราษฎร โดยเฉพาะพื้นที่เขตเศรษฐกิจอำเภอเมืองที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมซ้ำซาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นห่วงพสกนิกรชาวจันทบุรี ได้ทรงพระราชทานแนวทางพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรี ในการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตเมืองจันทบุรี โดยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้กรมชลประทานเป็นผู้รับผิดชอบโครงการในวงเงิน สามพันห้าร้อย ล้านบาท มีระยะเวลาในการดำเนินการ เก้า ปี เริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา ปัจจุบันโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ คืบหน้าไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเปิดใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างไรก็ตามในช่วงก่อสร้างทางสำนักงานก่อสร้างที่ เก้า กรมชลประทาน ได้เปิดช่องทางน้ำ พร่องน้ำจากแม่น้ำจันทบุรีในช่วงฤดูฝน เพิ่มช่องทางระบายน้ำจากบริเวณฝายยางตำบลจันทนิมิตร ลงสู่ทะเล สามารถป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตเมืองจันทบุรีได้ระดับหนึ่ง
โครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรีอันเนื่องจากเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระดำริให้กับกรมชลประทานเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในเขตจังหวัดจันทบุรีโดยระยะเร่งด่วนได้รับการสนับสนุนมาจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการพระราชดำริต่อมากรมชลประทานได้ดำเนินการในระยะ ที่สองโดยดำเนินการก่อสร้างคลองผันน้ำและอาคารต่างๆซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเมื่อโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จเนี่ยสามารถที่จะป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในเขตจังหวัดจันทบุรีได้อย่างมีประสิทธิภาพโครงการดังกล่าวเนี่ยยังก่อให้เกิดปริมาณน้ำซึ่งสามารถใช้เพื่อการเกษตรได้อีกนะครับประมาณ ห้าพัน ไร่แล้วก็สามารถป้องกันน้ำเค็มที่จะรุกเข้ามาในพื้นที่ด้วยชาวจันทบุรีเนี่ยรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโครงการช่วยเหลือ
คลองบายพาสตามแนวทางพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี เริ่มต้นจากหน้าฝายยางทุ่งลาซาน ตำบลจันทนิมิตร ผ่านทุ่งสะบาบ เชื่อมต่อคลองอ่าง ลงทะเลที่บ้านหนองบัว มีระยะทาง สิบเอ็ดจุดหกหกหนึ่ง กิโลเมตร มีลักษณะเป็นคลองดินขุด มีสถานีสูบน้ำและคลองระบายน้ำ สามารถระบายน้ำได้ สามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะช่วยป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำเอ่อล้นตลิ่งได้ในช่วงฤดูฝน ขณะที่ฤดูแล้งเกษตรกรชาวสวนผลไม้เมืองจันทบุรีจะมีแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค เกิดประโยชน์มากกว่า ห้าพัน ไร่ อีกทั้งประตูระบายน้ำยังสามารถป้องกันการรุกล้ำ น้ำเค็มเข้ามาในพื้นที่การเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งในอนาคตบริเวณสองฝั่งคลองจะมีถนนลาดยาง ซึ่งเป็นผลดีต่อการเดินทางของคนในชุมชน เพิ่มช่องทางการจราจร เส้นทางคมนาคม เชื่อมต่อกัน รวมทั้งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกายของคนในชุมชน และชาวบ้านใกล้เคียง ให้มีสุขภาวะที่ดียิ่งขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาเมืองจันทบุรี สามารถควบคุมสภาวะน้ำเอ่อล้นตลิ่ง น้ำท่วมซ้ำซากจากแม่น้ำจันทบุรีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยแนวทางพระราชดำริดังกล่าว ทำให้ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก และการป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้อย่างยั่งยืน ทำให้ชาวจันทบุรีมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด